กฎข้อที่ 89 มีน้ำใจไม่ใช่เรื่องเสียหาย ก็อย่างที่เคยคุยกันไว้ในกติกาก่อนหน้านี้ล่ะค่ะว่า ใครก็ตามที่เห็นหน้าคุณและทำท่ายั่ว เอะอะมะเทิงใส่ ก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาเพิ่งจะผ่านชีวิตหฤหดมาทั้งวัน จนอ่วมอรไทยไปทั้งตัว ดังนั้นเมื่อเขามาเจอคุณ และคุณยังพอจะรับไหว ก็จงช่วยให้เขาได้เจอกับวันดีๆในชีวิตบ้างเถอะค่ะ จะได้ตัดวงจรไม่ให้เขาไประบายอารมณ์กับใครต่ออีก ถ้าเราช่วยกันแผ่รังสีความปรารถนาดีไปทั่วๆ ก็อาจทำให้คนอย่างเจ้าสิงห์มอเตอร์ไซคันนั้น ไม่พลุ่งพล่านกราดเกรี้ยวหรือดุร้ายจนแทบวิ่งไล่งับคออย่างที่เห็น จะว่าไปเขาก็อาจเจอคนแล้งน้ำใจกับเขามาตลอดทั้งวันแล้วก็ได้ หรืออาจไม่เคยมีใครหยิบยื่นน้ำใจให้เขาเลยมาตลอดหลายปี คิดอีกทีเราก็อาจผิดเอง ถ้าวันนั้นเราให้ความเมตตากับเขาอีกนิด เขาก็คงไม่ต้องแบกความโกรธจากการตากฝนจนเปียกปอน ไปเที่ยวโยนใส่ใครต่อใครตลอดทาง ฉันอยากบอกคุณว่า นิสัยชอบหยิบยื่นน้ำใจไมตรี และประพฤติตัวดีให้เป็นที่นับถือของทุกคนนั้น สร้างได้ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ แค่คุณติดตั้งโปรแกรมความประพฤติดีเอาไว้ในใจล่วงหน้า แล้วพยายามทำให้ได้ตามนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณมีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสถานการณ์ต่างๆในทางบวกแบบอัตโนมัติเลยเช่น เมื่อมีใครขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณก็จะตอบว่า ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ตอนนี้ฉันว่างอยู่ แทนที่จะเป็น ฉันยุ่งมากเลย ไปขอคนอื่นดีกว่าไหม ลองเอากฎข้อนี้ไปใช้เป็นกลเม็ดใหม่ในที่ทำงานดูนะคะ แล้วคอยสังเกตว่ามันส่งผลดีต่อกิตติศัพท์ ชื่อเสียง และความก้าวหน้าในอาชีพการงานอย่างไรบ้าง การเป็นคนที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีน้ำใจงาม ไม่ได้ทำให้ใครมองว่าคุณเป็นหมูสนามขี้แพ้หรอกนะคะ ที่จริงออกจะตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำ ถ้าคุณเจอใครที่กำลังมีปัญหา แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย อย่างการทำของหล่นจากถุงตอนยกใส่ท้ายรถ ก็ให้คุณเดินเข้าไปพูดอาสาตัวเลยว่า ให้ฉันช่วยไหม ถ้าใครอยากให้ช่วยเขาก็จะตอบรับเอง แต่ถ้าเขาปฏิเสธก็ไม่เสียหายอะไร เพราะคุณได้พยายามแล้ว ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ กฎข้อนี้เป็นเรื่องของการนึกถึงคนอื่นให้มากเข้าไว้ในแต่ละวัน เป็นคนที่ยิ้มให้กับคนอื่นก่อน และมองหาว่าจะช่วยใครได้ตรงไหนบ้าง แทนที่จะคอยตามแก้เรื่องที่แล้วไปแล้ว กฎข้อนี้ยังเป็นเรื่องของการมองเหตุการณ์ผ่านมุมมองของคนอื่น มีความเห็นอกเห็นใจคนที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตามไปแก้ปัญหาให้ทุกๆคน เอาแค่ปัญหาของคนรอบข้าง รวมทั้งคนแปลกหน้าที่หลุดหลงเข้ามาในรัศมีชีวิตคุณด้วย เพื่อให้พวกเขาอยู่ดีมีสุข และยิ้มออกได้บ้างตามวาระโอกาส โลกของเราก็จะมีคนมองหน้าหาเรื่องกันน้อยลงเรื่อยๆทุกวัน กฎข้อนี้เป็นเรื่องของการนึกถึงคนอื่นให้มากเข้าไว้ในทุกๆวัน